สวัสดีครับอ่าเดี๋ยวตอนตอนนี้เรามีอาจารย์อีกท่านหนึ่งฮะอาจารย์ประเวศที่เข้ามาจะช่วยเสริมเกี่ยวกับเรื่องพระกริ่งปวเรศนะครับเดี๋ยวอ่าอาจารย์หมอเอ่อเราจะเริ่มจากองค์ไหนกันก่อนเลยครับ
ขอบคุณครับ ก็วันนี้เนื่องจากว่าเราจะขุดเจาะลึก พระกริ่งปวเรศหน้าจีนนะครับ ตั้งแต่พระกริ่งหน้าจีนสายหน้าจีน ที่เป็นเขาเรียกว่าหน้าจีนใหญ่ มีจีวรลายจุด แต่ว่ามีความพิเศษ ตรงที่ว่าฐานของท่านยาวออกมา ซึ่งเราเรียกว่าฐานเป็ด ถ้าดูทางด้านฐาน ก็จะเห็นอย่างนี้ ถ้าดูด้านข้างก็จะชัดขึ้น นะครับ สำหรับพระกริ่งปวเรศลายนี้องค์นี้มี ลายจุดจีวรลายจุดแล้วก็มีหมุดทอง และพระทินราชก็มีปักหมุดทองเช่นเดียวกัน สวยงาม อาจารย์ประเวศมีอะไรแนะนำเพิ่มไหมครับ
ครับ คือลักษณะของท่านก็ลักษณะเหมือนก้นเป็ดนะครับ ถ้าถ้าเอ่อมองให้ให้ ให้ชัดๆนะฮะก็จะชัด
เอ่อเป็นมิติมีก้นยื่นออกมา
เป็นมิติ อ่ะก้นจะยื่นออกมาเหมือน <laughs> ลักษณะก้นเป็ดครับเป็ดครับฮะ
ครับผม
แล้วก็มีจานครับ เนื้อท่านก็ก้นเหมือนเอ่อเนื้อนวะนะฮะกลับดำแล้วนะครับผมฮะ อันนี้จะเป็น เนื้อ สมัยที่สมเด็จเจ้าพระยากรมวเรศท่านได้สร้างไว้เมื่อสองสี่ สามสี่ครับในวาระที่ท่านได้เป็นสมเด็จและท่านก็ได้สร้างขึ้นมานะฮะครับ
ครับ อาจารย์ครับเม็ดทองที่เอ่อ ขึ้นมานั่นน่ะ เป็นทอง ทองคำหรือว่ายังไงครับ
เป็นหมุดทองคำครับ
เป็นหมุด
เป็นหมุดทองคำครับไม่
เป็นเนื้อทองคำหมุดทองคำเหรอฮะ
ครับ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่นูนขึ้นมาแล้วเอาทองไปปิดนะครับ เป็นหมุดจริงๆเลยคล้ายเข็มหมุด ก็คือมีหัวแล้วก็มีก้าน
อืม
นะครับ ก็คือเขาก็ต้องเจาะลงไป ในเนื้อฐานพระแล้วก็
คล้าย
ปะ
คล้ายๆกับตะปูเข็มอย่างนั้นใช่ไหมฮะแต่เป็นทองคำ
ครับคล้ายๆคล้ายๆเข็มหมุดนะฮะคล้ายๆเข็มหมุด
อ๋อ
ครับนี่ก็เป็นความพิเศษความสามารถพิเศษ ของช่าง ในสมัยเก่านะฮะ ซึ่ง ทำไมถึงเรียกว่าพิเศษ เพราะว่า พอหมุดเกิดอุบัติเหตุหลุดหายไปนะครับ จะให้ช่างสมัยนี้มาทำก็หายากทำไม่ได้ ก็เลยต้องปล่อยไป
ครับ
พอพอจะมีตัวอย่างไหมครับตัวอย่างที่
ตัวอย่าง
องค์ที่หมุดเม็ดหายไปฮะ
ครับ ครับมี
จะได้เห็น
มีครับ
นี่ครับองค์นี้ฮะ
มีครับ
อ่านะฮะ
ครับเนี่ย เนี่ยฮะ
ไหนให้
อ่า
เนี่ยเม็ดจะหายไปเม็ดหนึ่งนะฮะครับ
เอ่อไหนฮะ
อย่างเช่น
ครับ
ช่วยช่วยให้กล้อง
องค์องค์นี้นะฮะ องค์นี้นะครับ ส่วนที่หายไปคือตรงนี้นะครับ
เม็ด ครับพอหลุดหายไปแล้วจะเห็นรูของ
จะเห็นรู
ดู
รูเล็ก
ยุคโบราณที่นำเข็มหมุดไป
ๆ ครับเล็กๆครับ
ครับ
อืม
ครับ
อันนี้ชัดเจนเลยนะครับว่าเป็นการฝัง
เขาไม่ได้ อ่าเขาไม่ได้เอาเนื้อทองไปแปะแต่ไปครอบหมุดที่โผล่มาอีกทีหนึ่งครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับดีเรามีตัวอย่างให้เห็นด้วยเลยนะครับสำหรับองค์ต่อไปองค์เมื่อที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้เป็นหน้าหญิงหน้าชายหรือยังไงอะไรมีมีความแตกต่างไหมครับ
เขาเรียกว่าหน้าหน้าจีนใหญ่ คือไม่เป็นหญิง
หน้าจีนใหญ่
หน้าจีนใหญ่นะ
เป็นชายเป็นหน้า
ฮะ
ครับ
จีนใหญ่
หน้าจีนใหญ่
อันนี้
ก็จะแยกแยะไปจากพิมพ์ต่างๆจะมีเอกลักษณ์
ฮะ ใช่
ที่ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ครับไม่เหมือนกันเป็นพิมพ์พิเศษนะครับเขาเรียกว่าก้นฮะก้นเป็ดก้นเป็ดครับผม
ครับผม เป็นพิมพ์ ก้นเป็ด ครับมีอาจารย์มีแนะนำองค์ไหนต่อไปได้เลยครับ
ก็ต่อไปเราก็จะแนะนำกริ่งปวเรศหน้าจีนชายนะครับ
ครับ
อาจารย์ประเวศลักษณะอัตลักษณ์ของหน้าจีนชายเป็นอย่างไรครับ
ครับคือหน้าผากท่านน่ะจะจะเกลี้ยงนะครับแล้วก็มีจุดเลยฮะเป็นจุดถ้าถ้าไม่มีจุดก็ก็ได้นะครับผมฮะถ้าอันนี้มันก็เขาไปไปทำเพื่อให้ให้สวยงาม
จุด เช่นเดียวกันป่ะครับจุด
ครับไปแต่งไปแต่งไปแต่งหรือเป็นลายหรือจะเป็นธรรมดาก็ได้เป็นธรรมชาติแต่แต่โบราณนะครับทีนี้เขาไปแต่งเพื่อความสวยงามไปเติมจุดทองขึ้นมาเนี่ยให้เกิดความสวยงามและมอบให้กับผู้ใหญ่ในราชสำนักครับผมครับฮะอันนี้
อืม ไอ้จุดทองนี้เหมือนกับองค์ที่ผ่านมาไหมครับ
ใช่ครับคล้ายกันครับ
การสร้างก็เป็นเม็ดเม็ดหมุดทองคำเหมือนกัน
ใช่ครับเป็นหมุดทองคำเหมือนกันครับ
อ๋อครับผม
พระกริ่งจีนนี่ก็หลายองค์ก็ไม่มี
ครับ
บัวหลังคู่นะครับ อย่างเช่นองค์นี้ก็ไม่มีบัวหลังคู่
อืม
ครับ
นะครับ แต่ว่าที่ก้นเนี่ยก็มีจาน
ก็ ครับ
จาน
มีรอยจาน
จานนี้คือจานอะไรครับ
ครับ
จานว่า
ต้องใช้แว่น
ไม่ใช่ครับนมะพะทะครับผม
อ๋อนำมาพันธะเป็นเกจิในยุคนั้น
ครับ ครับ
ครับ
ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้คือเอ่อพระกริ่งปวเรศหน้าชาย
หน้าชาย
หน้าชายหน้าชาย
อ่าแล้วหน้าหญิงมีไหมครับหน้าหญิง
มีครับ
มีครับหน้าหญิง
ครับ นี่คือพระกริ่งปวเรศหน้าหญิง
ครับ
ครับผม
นะครับอาจจะปวเรศ หน้าหญิงจะจะพุทธลักษณะอัตลักษณ์ทั่วๆไปก็จะดูคล้ายๆกันแต่จะต่างกันตรงที่พระพักตร์เป็นยังไงที่แตกต่างนะครับ
ครับ ครับ คือ กิ่งหน้าจีนหญิงเนี่ยฮะจะมีคิ้วขึ้นมาเนี่ยชนตรงนี้นะฮะชนตรงเม็ด พระศกนะครับแล้วตรงกลางก็จะมีหมุดทองคำอยู่บางองค์ก็ไม่มีไม่มีหมุดนะครับบางบางองค์ก็จะเรียบไม่มีหมุดครับอันนี้ก็ทำเป็นกรณีพิเศษเหมือนกันที่ตอกมีลายจุดและก็ตอกหมุดทองคำอย่างที่ได้กล่าวไว้เบื้องต้นว่า
อืม
เพื่อให้เป็นที่ระลึกกับ ผู้ใหญ่ในราชสำนักครับผม
ครับผมเอ่อเอ่อข้อแตกต่างที่กล่าวมาเมื่อกี้ระหว่างหน้าชายกับหน้าหญิงเนี่ยครับเราสังเกตจากคิ้วหรือหางตาฮะ
ใช้คิ้ว คิ้วฮะท่านคือถ้าเป็นหญิงเนี่ยฮะจะมีคิ้วงอนนะฮะงอนอยู่
อ๋องอนอ่อนช้อยเหมือน
งอน ครับอ่อนช้อยครับ
เหมือนทั่วไปนะฮะ
ครับผมครับ
เหมือนผู้หญิงทั่วไป
ครับ
ครับ สำหรับองค์นี้ก็มี ลักษณะคล้ายกันกับองค์ที่เป็นพิมพ์
ชาย
ชายแล้วก็พิมพ์จีนใหญ่ก็คือ
หน้าชาย
ไม่มีบัวหลังคู่
ไม่มีบัว
ครับ
แล้วก็ไม่ไม่ได้ต่อโค้ดงา
หลังเรียบไม่มี
ครับแต่ว่าที่ก้นก็จะจานเหมือนกัน
ครับ เหมือนกันครับ
อือฮึ
ครับจาน
ผมฮะ
จานพุทธซ้อนด้วยมั้งครับ
ทั้งพุทธซ้อนแล้วมีคาถานามพัทธะนะ
ครับ
อือฮึ
ครับครับ
เนื่องจากว่าพระกริ่งเนี่ยภายในจะกลวงเพื่อที่จะใส่กิ่ง
ได้กริ่งครับ
นะฮะและที่ฐานนี่ก็จะเป็นเนื้อ เอ่อ
แปะฮะแปะ
เนื้อโลหะมาแปะทับไว้
ครับครับครับ
ครับ
เอ่อที่เรามองเห็นจะมีส่วนเว้าส่วนบุ๋มบุ๋ม
ครับ
ลงไปนั่นคือเป็นเอ่อช่องว่างของของพระ
ก็จะเป็นแต่ยุคฮะถ้ายุคแรกๆเนี่ยก็จะเป็นก้นครกก้นถ้วยอะไรนะฮะแล้วก็
นะครับ
คือ
มีก้นเรียบอะไรนะที่แปะด้วยบางทีแปะด้วยทองคำแปะด้วยเงินแปะด้วยนาคแปะด้วยทองแดงก้นนะฮะครับแล้วแต่แต่ละ
เอ่ออ๋อ ที่ก้นนะครับแล้วก็เกจิมานำมาจารทับอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับอ่าครับ
อ๋อครับผม ครับเอ่อเชิญ องค์ต่อไปเลยฮะมีรุ่นไหนครับ
ทีนี้ก็ จะให้เปรียบเทียบนะฮะ หน้าจีนแต่ว่าออกไปทางทิเบต
ครับ
นะฮะอย่างเช่นองค์นี้ นะครับ หน้าจีนทิเบต
อืมอืม
นะครับ แต่ว่าวรรณะ เป็นเป็นเงินคือทำด้วยเงิน
อันนี้เป็นเนื้อเงิน
และกันแล้วก็ สลักตอกจีวร เป็นดอกพิกุล
เป็นลายดอกพิกุลลายดอกพิกุล
สวยงามมากเป็นลายดอกพิกุลสวยงามมากครับ
ครับ อ่า
ครับ
ครับ
อาจารย์ประเวศมีอะไรเพิ่มครับ
ครับเนี่ยฮะข้างหลังก็จะมีบัวซ้อนนะครับผมฮะ เนี่ยเป็นเงินนะครับเงินเป็นเงินของเอ่อสมัยก่อนก็เรียกเงินไม่ใช่เงินบาทเรานะฮะเป็นเงิน
เงินยวงเหรอฮะเงินอะไรฮะ
เงิน
เงินปอนด์สเตอร์ลิงครับ
เงินปอนด์สเตอร์ลิงเนี่ยฮะเงินปอนด์สเตอร์ลิงนะครับนะลักษณะเงินปอนด์สเตอร์ลิงเนี่ยเขาจะเงาแล้วก็
เงินปอนด์อ๋อ อือฮึ
วาวนะครับผมถ้าเงินไทยเนี่ยจะออกเหมือนสนิมดำๆเนี่ย
อ๋อครับผมเอ่อสังเกตที่ต้นก้นนะฮะมีเอ่อ
อ่าฮะ
มีเลข หมายถึงอะไรครับ
ครับ
อาจารย์เป็นเลขประจำองค์พระหรือจำนวนฮะ
น่าจะเป็นจำนวนองค์พระนะฮะที่ที่สร้างนะครับ
มีจำนวน
เลข
ครับอ่า
เท่าไหร่องค์นี้เป็นองค์ที่เท่าไหร่
เลขเลขประจำองค์
อ่าประจำองค์นะฮะครับอ่า
อ๋อครับผม
ครับแล้วก็มีก้นอุดอุดไว้
เช่นกัน
อุดกริ่งครับอุดกริ่งครับ
เอ่อ
ต่อไปก็อันนี้ให้ดูเปรียบเทียบนะฮะ
เปรียบเทียบ
เปรียบเทียบ เมื่อกี้เป็นหน้าจีนใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นหน้าอินเดียนะ
นี่เป็นหน้าอินเดียครับ
ครับอ่า
ลักษณะเป็นยังไงครับอาจารย์
ครับ
อืม
ก็หน้าอินเดียก็คือต้องต้องบอกว่าเป็นหน้าแขกนะฮะพูดกันง่ายๆครับอ่าฮะลักษณะท่านก็น่าจะคมนะฮะจะคมแล้วก็มนนะฮะลักษณะมน
แล้วรูปองค์นี้ดูสมส่วนดีนะฮะ
ฮะ แล้วก็มีมี เอ่อหมุด หมุดทองคำครับข้างล่างข้างหลังก็มีบัวครับใช่ไหมฮะข้างหลัง
ทองคำเช่นเดียวกัน ครับ
หลังมีบัวฮะ
แต่หมุดหมุดทองคำนี้
ครับ
รู้สึกว่าจะมากกว่า
ครับ
หน้าจีนธรรมดานะฮะ
ครับ
คือมีสองสายลงมาด้วย
ครับ
นะฮะ
คือการแต่งนะฮะการแต่งช่างหลวงเนี่ยท่านก็จะทำเป็นเอ่อครับอันนี้ก็หลังเรียบ
การแต่งครับ นี่ก็ไม่มี นี่ก็หลังเรียบไม่มีไม่มีบัวหลังคู่นะครับ
ก้น อ่าหลังเรียบ ไม่มีบัวหลังคู่ครับ
ครับแต่แต่ที่ฐานก็มีจานเป็นพุทธซ้อนเช่นเดียวกัน
ครับ ใช่เช่นเช่นเดียวกันครับ
ครับ
สำหรับองค์นี้ก็เช่นกันใช่ไหมว่าเป็นกรณีพิเศษให้กับพวกนายทัพผู้ใหญ่
ใช่ใช่ ฮะในราชสำนักครับ
ครับ
อ่าครับผม
อันนี้ก็มาให้ชม พระกริ่งจีนอีกแบบหนึ่ง
ผ้าห่มคลุม
นะซึ่ง
อืม
ซึ่งแต่งเป็นพิเศษก็คือมีผ้าห่มคลุม
ครับ
นะฮะเป็น แต่องค์นี้เนี่ย ยังไม่มีการตอกลายจีวร
ครับ
นะครับ
อ่า
แล้วก็ไม่มีหมุดทอง
ครับ
แล้วก็ ที่ฐานเนี่ยเป็นรอยบุ๋มเป็นรอยเว้าลงไป
อ่า
มากกว่าปกติมากกว่าองค์อื่น
ครับ
อันนี้หมายความว่าไงนะฮะองค์ที่มีบุ๋ม
ลึกกว่าปกติ
คือก็ก็เขาจะเรียกกันว่าเป็นก้นถ้วยบ้างก้นครกบ้างนะฮะสมัยโบราณที่ท่านทำไว้ฮะก็เป็นเชิงอัตลักษณ์ของพระแต่เขย่าก็มีกริ่งนะฮะข้างในก็มีกริ่งครับ กริ่ง
อาจารย์ครับจากองค์นี้กับองค์ที่ผ่านมาจะเห็นข้อแตกต่างกันตรงที่ว่า
คืออัน
องค์นี้มีมีผ้าคลุมเนี่ยเกี่ยวอะไรกับ ฤดูต่างๆไหมฮะเหมือนกับพระแก้วมรกตของเรา
อ่า
เป็นเหมือนเหมือนว่าสร้างในยุคในเป็นฤดูหนาวอะไรนี้หรือเปล่าครับโทษทีพอดีผมที่ถาม <laughs> ผมสังเกตจาก องค์พระแต่รุ่นที่ผ่านมา กับองค์นี้ที่เห็นมีผ้าคลุม
ครับ
พอทราบไหมครับเกี่ยวกับประเด็นนี้
ครับก็เป็นลักษณะเหมือนเอ่อเจ้าแม่กวนอิมที่ห่มผ้านะฮะครับผมมีผ้าห่มคลุมอยู่นะ
อ๋อ คือเป็นพระจีนแนวแนวหลัก
ครับแนวแนวแนวนั้นนะฮะแนวจีนนะฮะครับก็มีเหมือนลักษณะเอ่อกวนอิมนะฮะที่ชาวจีนได้ศรัทธาเลื่อมใส
เออ เออครับ ที่เราเห็นคุ้นตา
ครับคุณตาอยู่ก็เป็นลักษณะห่มคลุมเป็นสบายที่ห่มคลุมด้านด้าน
เออฮะ เพราะเป็นเอกลักษณ์เอกลักษณ์ของพระจีนเขาอยู่แล้ว
อ่า อ่าเป็นเอกลักษณ์ครับผม ครับ
ครับ ก็ อาจจะ เป็นลักษณะที่แสดงถึงลักษณะของ พระกริ่งจีน
ครับ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือ
อ่า ครับ
คือของของไทยพระไทยก็จะไม่ได้ห่มคลุมอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
นอกจากที่เราเห็นใน ในพระแก้ว
ครับ
ที่ฤดูหนาว
ครับ
ทรงเครื่อง
อ่า
ห่มคลุมนะครับ ก็อันนี้ก็อาจจะเป็นอีก ทัศนะหนึ่ง ซึ่งก็ก็แตกต่างไปทีนี้ เราทราบว่าเป็นกริ่งปวเรศก็เพราะว่ามีลักษณะบัวหลังคู่
ครับ
นะฮะ
มีบัวคู่
บัวหลังคู่แล้วก็มีการตอกเม็ดงา
ครับ
ครับ อันนี้ก้นบุ๋มก้นบุ๋มนี่ก็มีรอยจานเหมือนกันนะฮะ
มีมีรอยจาน
นะฮะมีรอยจาน
ทีนี้คือถ้าเราส่องดูตรงที่เม็ดงานะฮะคือเม็ดงายุค เนี่ยยุคต้นนะฮะยุคต้นเนี่ยเพราะมันจะชี้วัดตรงว่าที่ก้นเนี่ยฮะ
ครับผม
จะลึกนะครับผมเขาเรียกว่าก้นถ้วยก้นครกอะไรพวกนี้นะฮะแล้วเม็ดงาที่ตอกเนี่ยจะไม่มีไส้ยุคแรกๆพอยุคหลังๆนี่ก็จะมีไส้ใช่ไหมครับคุณ
อืม อือฮึ
ครับ
หมอครับครับ
นี่ให้ให้ชม ผมคลุม อีก พิมพ์หนึ่ง ที่มี ลักษณะ พิเศษคือมีเนื้อโลหะสองชนิด
ครับ
จะมองจากด้านนี้จะเห็นชัด ก็คือ
ครับ
ข้างบนเป็นสีทองข้างล่างเป็นเงิน
อือฮึ
อันนี้จะเป็นเงินเฉพาะฐานหรือยังไงครับ
อันนี้เป็นเป็นเป็นเนื้อเงินนะฮะที่ทำเป็นเนื้อเงินแล้วไปชุบไปชุบทองครับผม
อ๋อเป็นเนื้อเงินทั้งองค์
เขาเรียก ครับเป็นเนื้อเงินทั้งองค์แล้วก็ไปชุบทอง
เป็นเปียกทองนะฮะ
ครับ เขาเปียกเปียกทอง
อ๋อ
เปียกทองนะฮะอ่า
ครับผมครับผมครับอ่าฮะ
ก็มีลักษณะอัตลักษณ์ของพระกริ่งปวเรศคือมีบัวหลัง
ครับ
มีเม็ดบัว
คู่
ครับ
แล้วก็มีการตอก เม็ดงา
ครับ
ส่วน ที่ ก้นนี่ก็มีรอยบุ๋ม
ครับ
เหมือนที่ เราพบทั่วไป
ครับครับ ครับ
ช่วงต่อไปเราจะให้ชมพระกริ่งจีน ที่มีการตกแต่งพิเศษนะครับ นี่ก็เป็นพระกริ่งห่มคลุม โดยพื้นฐานก็เป็นพระกริ่งห่มคลุม แต่ว่าตกแต่งพิเศษก็คือมี ด้านหลังตรงนี้ที่เราเรียกว่าประภามณฑล
อืม
ซึ่งมีการสลักไว้ นะว่ารอห้า
ที่ด้านหลัง
ครับ
ปวเรศนะครับ ทีนี้ ทำไมทำไมเราจึงคิดว่าที่เป็นกริ่งปวเรศฮะเป็นเป็นวัดอื่นได้ไหม
คือเขาก็จะมีเชิงอัตลักษณ์ของเขาคือบัว
บัวคู่
คู่อยู่ข้างหลังนะครับผมฮะตรงเนี้ยแล้วก็มีรอเนี่ยข้างหลังมีรอห้าอยู่ข้างหลังนะครับและตรงนี้เขียนไว้ปวเรศเนี่ยรอห้าครับ
อืม
อันนี้ก็คือ สมัยกรมพระยาปวเรศเป็นผู้สร้างนะฮะครับ
นี่ก็มีการตอกลายดอกพิกุลที่จีวรสวยงามนะครับ หน้าก็เป็นจีนชัดเจน คิ้วตาเฉียงขึ้นนะครับ ชัดเจน
อืม
ครับ
ก็เนี่ยก็เป็นฝีมือของช่างหลวงนะฮะการการตอกลายพิกุลเนี่ยละเอียดนะฮะจะคมชัดและละเอียดสวยงาม
ต่อ อ่า
สวยงามสวยงามมากครับ
ครับผม ฮะได้มิติมากๆเลยนะครับเมื่อช่างหลวงสมัยก่อนทำนี่โอ้โหละเอียดมากครับ
เป็นการตอกทีละองค์เลยครับ
ใช่ตอกทีละองค์ครับ
โอ้โห
ตอกทีละดอกทีละดอก
ค่อยๆตอกใช้ตุ๊ตู่ตอกทีละดอกทีละดอกครับ
ที่
ทีละดอก
กว่าจะได้แต่ละองค์ใช้เวลามากนะจำนวนสร้างไม่น่าจะมากหรอกมั้งครับ
ครับ ครับ คือการสร้างเนี่ยเขาก็มีหลายวาระหลายยุคนะฮะทีนี้อยู่ที่ว่าเอ่อแต่ละองค์นั้นจะไม่เหมือนกันนะฮะมิติของแต่ละองค์นั้นไม่เหมือนกันทีนี้จะขึ้นอยู่ที่เอ่อลักษณะที่บ่งบอกอยู่ในองค์พระครับผมครับฮะ
ครับผม ครับผม อืม ละเอียดยิบเลยฮะ
ครับ
ครับ
ก็มีหลายเนื้อครับมีหลายเนื้อฮะหลายมีหลายเนื้อครับ
เนี่ย ครับ
มีพิมพ์อื่น
ก็มี
เนี่ย
อีกไหมครับแล้ว
มีกริ่งประปามณฑลอีกนะ ลักษณะประปามณฑลก็แตกต่างไป
ฮะ
นะครับ แต่ว่าโดยพื้นฐานก็เหมือนกับ
องค์ที่ผ่านมา
กริ่งจีนห่มคลุมที่ผ่านมา
ครับ
ครับ ก็คือมีลักษณะ การจานข้างหลัง หรือตอกข้างหลังว่าเป็นกริ่งปวเรศแล้วก็รอห้า
ครับ ครับ
สร้างในสมัยรัชกาลที่ห้า
แล้วก็บัวคู่
แล้วก็มีบัวคู่หลัง
ครับแล้วก็มี
แล้วก็มี
ฮะตอกงา
ตอกเม็ดงานะครับ
เม็ดงาเนี่ยครับ
ครับ
ดูยังไง
และข้างหลังก็ ก็มี เห็นไหมฮะ ปั๊มว่าปวเรศหลังคู่
ครับ
ช่วยช่วยอธิบายถึงเอ่อที่พูดถึงเมื่อกี้นะตอกเม็ดงาคืออะไรครับ
ตอกเม็ดละเม็ดงาคือ ที่เราเห็นบุ๋มลงไปตรงนี้ฮะ
เป็นเม็ดนั่นนะฮะ
เป็นเม็ดคล้ายๆหยดน้ำค้าง
เป็นหยดน้ำลักษณะเหมือนหยดน้ำ
คล้ายๆหยดน้ำค้างนะครับ
อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่เป็นการหล่อขึ้นมาในคราวเดียวกัน
คิดว่าไม่ใช่
เป็นการตอกขึ้นมาครับตอกขึ้น
เป็นการตอกเม็ดงา
อ๋อ
ตอก
แล้วก็เม็ดงานี่ก็ อาจจะบ่งบอกถึง
ครับ
สมัยแล้วก็ผู้ตอก
ครับ ครับ
แล้วก็ จำนวนผู้สร้างหมายถึงผู้ที่มีร่วมผู้ที่ร่วมในการสร้างพระองค์นั้นๆเช่นอาจจะมีหนึ่งเม็ดงาสองเม็ดงาสามเม็ดงา
ครับ ครับ
จนถึงเก้าเม็ดงานะครับ
โอ้โหมีถึงเก้าเลยเหรอ
ถ้า ถึงเก้าถ้าเป็นองค์ใหญ่ที่บูชาก็อาจจะขึ้นไปถึงสิบแปดเม็ดงาก็ได้
อ๋อขึ้นอยู่ที่ขนาดขององค์พระด้วย
ครับเพราะว่าเม็ดงาถ้ามีเยอะก็ก็จะทำให้ไม่สวยฮะ
ครับ
ครับผม
ฮะ
<laughs> ครับ
ครับ
โอเคครับ
ครับ ให้ดูประภามณฑลอีกชนิดหนึ่งนะครับ อย่างนี้ครับ เช่นเดียวกันนะครับสร้างในสมัยเดียวกัน ครับ นี่ก็ที่เราทราบเพราะว่ามีการปั๊มไว้ว่าเป็นกริ่งปวเรศรห้า ครับ ในขณะเดียวกันก็มีอัตลักษณ์ของพระกริ่งปวเรศก็คือ นี่ครับ มีบัวหลังคู่ แล้วก็มีเม็ดงา
ครับ
ครับ อาจารย์มีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
ครับ โอเคนะก็อันนี้ก็ลักษณะเหมือนก็เป็นธรรมจักรนะของของพระพุทธศาสนาครับที่สืบต่อกันมาครับแต่แต่ทีนี้ช่างเนี่ยก็เอ่อเพื่อที่ให้เกิดความสวยงามก็ประดิษฐ์
อือฮึ
อ่าจินตนาการขึ้นมาให้เป็นเอ่อซุ้มอย่างนี้อย่างนี้ลักษณะแตกต่างกันเพื่อให้ความสวยงามครับ
จินตนาการ ครับ
ครับ
ก็ทั้งหมดเนี่ยที่เราดูจากเอ่ออนุรักษ์ที่ผ่านมาที่ว่ามีซุ้มมีอะไรเนี้ย เนื้อพระทุกองค์เป็นเนื้อทองเหลืองหรือเนื้อ
เป็นเนื้อสำริดครับ
สำริด
เนื้อสำริดครับมีทั้งเงินทั้ง
เนื้อสำริดครับ
สำริดแล้วก็ไปชุบ
อ่า อ่า
เอ่อเนื้อเปียกทอง
มีสำริดเขาเรียกสำริดเงินสำริด
คือพื้นฐานคือเป็น
ทองพื้นฐาน ครับ
พื้นฐานคือเป็นสำริดสำริดคือเนื้อ
พื้นฐานครับ
โลหะผสม
ครับ
อ๋อครับผม
นะครับ
เก้าชนิดนะฮะโลหะผสมเก้าชนิดครับเรียก
อ๋อ
ครับ
มัน
ทีนี้จะมีการตกแต่งพิเศษเช่นไปชกชุบทองหรือว่าเป็นเปียกทองอันนี้ก็
ครับ
อ๋อครับผม
ก็เป็นลักษณะที่เราให้เห็น
ครับ
ครับ
อืม
แล้วก็หรือไม่ก็สร้างด้วยเนื้อเงิน
อ่า
ครับผม
อย่างที่อย่างที่ให้เห็นไป่แล้ว
เอ อผมเห็นยังม
มีเนื้อีเงินเนื้อนาคเนื้อทองคำมีนะครับอ่า
ครับ
ครับ
แล้วแต่ว่าเอ่อ ท่านใดจะได้ ครอบครองครับผม
ครับ
ครับ
แล้วสำหรับองค์นี้ครับที่เอ่อยังเห็นเหลืออยู่
ครับอัน
องค์หนึ่ง
ครับ
อันขึ้น ครับอันนี้เป็นนาคปรก
นี่เป็นลักษณะพิมพ์นาคปรก
ครับ จะเป็นปางใน
พิมพ์นาคปรกนะครับ ก็พิมพ์เป็นปางหนึ่งของพระพุทธเจ้านะ
ครับ
ก็ พระพุทธรูป
ครับ
นาคปรกอันนี้ เป็นการสร้างขึ้นมาพร้อมกันหรือสร้างกันคนละครั้งครับ
คือน่าจะหล่อเป็นในในในวาระเดียวกันในใน ครั้งที่สร้างพระกริ่งนะฮะคือจะเป็นหล่อในในองค์เลยนะครับผมไม่ได้
หล่อมาเพราะทีเดียวเลยเหรอครับ
ทีเดียวเลยครับผมฮะครับลักษณะเนื้อนี่เป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดนะครับ
อืมไม่ได้มีการ
ครับ ครับไม่ได้
เชื่อม
ไม่ได้เชื่อม
ในภายหลัง
ครับไม่ได้เชื่อมครับหล่อในวาระเดียวกัน
ลักษณะองค์นี้กับองค์ที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับจะแตกต่างกันดูแล้วจากองค์นี้อัปลักษณ์ดูแล้วไทยๆเลยฮะ
คือเป็นพระกริ่งคือเรียกว่าอัตลักษณ์พระกริ่งเหมือนกันแต่ทีนี้เป็นก็เรียกว่ามีมี
อ๋อ
การตกแต่ง
การตกแต่งให้ให้
เป็นปาง
พญานาคหรือ
เป็นปางเป็นปาง
พิเศษ ปางพิเศษ
ในสมัยพุทธกาลนะมีปาง
ฮะ คือสมัยที่พระพุทธเจ้าท่าน
พญานาคปาง
เออฮะ
ตรัสรู้ใหม่ๆแล้วก็ท่านก็
ครับครับครับ
พัก
จะออกแนวไทยเลยใช่ไหมฮะอย่างอย่างที่ผ่านมาจะออกแบบแนวแนวทางประเทศจีน
อยู่รอบ ครับ ฮะ
ครับ
ก็ก็ก็อย่างที่ทราบนะฮะพญานาคนี่ก็พญามุจลินนาคราชนะครับ
สำหรับวันนี้ผมยักษ์ตะปูนจากหนังสือพิมพ์ประชาไทยนิวออนไลน์พบกับผู้เชี่ยวชาญหรือหรือนักอนุรักษ์ พระเครื่องในเรื่องของพระกริ่งปวเรศนะครับเดี๋ยววันนี้เราขอ สรุปสำหรับพระกริ่งปวเรศนะขอให้อาจารย์ อาจารย์มานะคุณหมอมานะช่วยปิดท้ายรายการเรารวมทั้งอาจารย์ ประเวศด้วยครับด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ คือพระกริ่งปวเรศเนี่ยที่จริงแล้วรากฐานเนี่ยก็มาจาก เมืองจีนนะฮะ เพราะว่ามา เมืองจีนนับถือนิกายมหายาน พระกริ่งก็เป็นตัวแทนของพระไภสัชยคุรุประภาตถาคตพุทธเจ้านะฮะ ก็ในสมัยนั้นก็คง มีการนำพระกริ่งติดตัวมากับพ่อค้าชาวจีนหรือ เอ่อทำหรือหรืออื่นๆเนี่ยนะฮะ ทำให้มีพระกริ่งนี้เข้ามาในเมืองไทย ซึ่งตั้งแต่เราก็พบว่าตั้งแต่สมัยปลายรัชกาลที่สามขึ้นมาแล้วนะฮะ ปลายรัชกาลที่สามที่สี่ที่ห้า สมัยก่อนก็มีการสร้างพระกริ่งแล้วก็ ส่งเป็นราชบรรณาการไปที่เมืองจีน
ครับ
ต่อมาเราก็หยุดการส่งพระกริ่งเป็นราชบรรณาการในสมัยรัชกาลที่ห้า แล้วก็สร้างเอามาสร้างมาเป็นพระกริ่งรูปแบบไทยๆ อย่างที่ท่านเห็นไปแล้วเมื่อกี้นะครับ
กราบขอบพระคุณครับคุณหมอครับ คือพระกริ่งก็เป็นพระที่สูงส่งใน
ครับ
ประเทศไทยเรานะครับ ถ้าท่านใดที่มีความอยู่ในความครอบครอง ผมก็ถือว่าเป็นสิ่งมงคลนะ
เป็นบุญเลยฮะ
อ่าเป็นบุญเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดแล้วครับ เพราะว่าพระกริ่งปวเรศเป็นสิ่งที่มี เอ่อคุณค่าที่ล้ำค่ามากๆครับ ถ้า ไปตกอยู่กับผู้ใดผู้นั้นก็จะเอ่อ มีแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยทั้งปวงครับ
ครับ ครับเอ่อวันนี้เราเอ่อเป็นเพียงแค่สื่อกลางที่อยากจะร่วมกันอนุรักษ์พระเครื่องไทย
ครับ
เอ่อของเราให้คนรู้จักมากขึ้นเพราะว่า
ครับดีครับ ครับ
เอ่อรูปแบบพระเครื่องไทยบ้านเราเยอะมากครับวันนี้ขอให้ทุกคนติดตามเราต่อไปนะฮะเราจะหาผู้
ครับ
อนุรักษ์
ครับ
สะสม เข้ามา ให้ความรู้องค์ความรู้ทั้งนักวิชาการต่างๆนะครับ ขอขอให้ติดตามเราหนังสือพิมพ์ประชาไทนิวออนไลน์ต่อไปครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ